สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับเหมยลี่พาแซ่บค่ะมาค่ะทุกคนวันนี้ พบกันอีกแล้วเนาะ ลองสั่ง ส้มเขาเรียกส้มอะไรนะ ส้ม น่าจะเป็นส้มเอ็นวัวโคขุน ส้มหนังโคขุนอ่ะสักอย่างนี่แหละ นี่ อยู่ใน สั่งมาจากแอป TikTok นี่ หนึ่งกระปุก ประมาณเท่านี้ค่ะพี่น้อง เอาพริก ไม่มีพริกเขียวนะมีแต่พริกแดง หอม แล้วก็ เทียมโทนของเหมยเอง หอมอะ หอมมากทุกคน มาลองชิมครั้งแรก ใส่ไป ผักชี โอ้หลายอย่าง เดี๋ยวปลาร้าเหมยเองนะคะ ในตะกร้าก็มีด้วยค่ะพี่น้องอันนี้เป็นปลาร้าแมงดานะคะ มาทุกคน ลองชิมดู เป็นเนื้อโคขุนด้วยจ้ะ อร่อยอ่ะทุกคน คือปกติก็ ชอบกินอยู่แล้ว ของพี่บ่าวแดงนะคะก็จะไม่ค่อยเปรี้ยวแต่ว่า อันนี้รีวิวแล้ว อันนี้จะมีรสเปรี้ยวนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวก็คือของพี่บ่าวแดงด้วยจ้ะเพิ่นจะแบบมีความนัวๆเนาะ อันนี้จะออกรสเปรี้ยวๆค่ะพี่น้องนี่ กินกับเจียวพริก อร่อย ใช้ได้เลยทุกคน ลองไปสั่งกันดูนะคะ แซ่บอ่ะ หนึ่งกระปุกของเขาก็ได้ประมาณเท่านี้แหละพี่น้อง ได้อยู่ แซ่บเลยเด้อ ขาอ่อน ครึ่งกิโล ชอบกินแบบ ชอบกินสดมันหวานเอ้ยไม่ใช่มันหวานมันเผ็ด <laughs> มันหวาน เผ็ด แล้วก็ หอม กรุบกรุบ เป็นส้มอุ้งตีนวัวโคขุนค่ะพี่น้องเนี่ยตรงเนี้ย ดีอ่ะ เขาทาอยู่ด้วยพี่น้อง แซ่บ ไม่ได้เปรี้ยวมากนะ ดี หิวข้าวด้วยพี่น้อง ผ่าอ่อนไปลวกก็แซ่บแล้วจ้ะ แต่ว่าหมูชอบกินสด หอมดี ดอกมันยิ่งหอมจ้ะ เป็นหอมแดง ปกติกินหอมแขก แซ่บครับพี่น้อง โอเคเลยอ่ะ กินกับแจ่ว ข้าวอ่ะ ถ้าคนอีสานก็เนาะข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง แต่ว่าเหมือนเป็นคนสุรินทร์ค่ะชอบกินแบบข้าวเจ้าเนาะ เข้าท่า ใส่กระเทียมโทนไปเลย ขามาทั้งหัวอย่างนี้เลยพี่น้อง แซ่บ โอ้กบมาละ โอเคครับพี่
อ่า
ถ่ายคลิปอยู่
อย่าไทย
ได้กี่ถุงคะ
160
กำลัง กินส้มหนังวัว โคขุน
โอ้น้องกบ แต่โยมเพียงเมย
เอามาให้อยู่ชิมไหม
เอามาสดๆเดี๋ยวให้ลงในนี้เลย
กินลงช่องอยู่ <laughs> พี่จะไปส่งต่อป่ะ
ใช่
โอเค
อันนี้ก็หมด
ค่อย
ก็หมด
ส่งเลขให้หนูเด้อ
จ้ะ
พี่น้อง ข้าวเช้า แม่ค้าไม่มีเวลากินข้าว
น้อยกว่า
นับไปเลย
ไม่เคยมาเข้าเมืองเลยติดตก
คือมันหนุบหนับค่ะพี่น้อง แซ่บ ขอบคุณค่ะ ทำกินพรุ่งนี้แหละ กันเชียงปูนะเขาเรียกกันเชียงปูนะน่องกบ โอ้โหอันนี้คือครึ่งโลป่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองทอดกระเทียมดูเนาะ สินค้าใหม่ของเรา
ผัด
เดี๋ยวรอสักนิด
ผัดเผ็ด
เนาะ โอ้ยเป็นตาแซ่บ โอเคขอบคุณค่ะพี่นิด
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวถ่ายคลิปยังไม่จบ
นั่นแหละ
<laughs> ก็เลยบอกก่อนว่าอย่าเพิ่งโทรมานะ นัวมาก กระเทียมโทนจะออกรส หวานๆน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็กรอบมาก ไม่ต้องกินคู่กับแจ่วก็ได้ค่ะกัดพริกลูกโดดก็แซ่บ
เรียกธรรมดาตัวเนาะ ที่มันเหลือสองพี่เอาอันนี้นะ
ได้ค่ะ
เขาก่อนนะ โอเค
แซ่บค่ะพี่น้องออกรสเปรี้ยวนิดๆ มันเด้งอ่ะ <laughs> เคี้ยวแล้วก็ไม่โดนแล้วสักที เขาจะไม่ค่อยแบบมีผักเยอะนะคะมีประมาณเนี้ย แค่นี้จริงๆอะ ผักอะ เราเป็นคนชอบกินผักนะ มีแค่นี้จริงๆ ผักกาดแค่นี้ กระหล่ำผักกาด ถ้าไม่พูดผิดนี่ไม่ใช่มือเด้อ หักแบบนี้เลย กินข้าวชอบใช้มือค่ะพี่น้อง อาจจะไม่ถูกใจใครบางคนเนาะ แต่ว่าเหมยถนัดแบบนี้จริงๆด้วยค่ะพี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ มันแซ่บอะเขาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆดี ขาก็ยาวมาก ผ่านไปเลย น้ำพริกก็เผ็ด ข้าวก็เผ็ดครับพี่น้อง หัวนี้ไม่ได้ทิ้งนะ เอาไปแกงเอาไปต้มต่อได้ แซ่บเสียดาย แซ่บแบบพี่น้อง ตอนดึก รถจะเยอะจังหน่อยด้วยจ้ะซอยนี้ ได้หลายตอนอยู่นะ เยอะซะจนแบบ เหมือนกินไม่หมดเนาะ เยอะจริงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตพี่น้องด้วยจ้ะ ขอโทษขออภัยที่กินไม่หมดนะคะเยอะจริงๆ ไม่ก็ ซื้อมากินเอง ไม่ได้จ้างรีวิวใดๆทั้งสิ้นเนาะ ซื้อมารีวิวเองนะไม่ได้โดนจ้างนะคะพี่น้อง แซ่บ กระปุกละ100 กว่าบาทด้วยค่ะ ไม่แน่ใจว่า160หรือ190นี่แหละ ใช้ได้ นี่แอป TikTok นะคะ จำร้านไม่ได้ด้วย ลืม ไปแล้วค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เอาเสียงโทน น้ำพริกก็ยังมีด้วยค่ะพี่น้อง สำหรับวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนค่ะ